สวัสดีครับ ผมนะครับผู้บ่าวใหญ่นะครับไทยบ้านนะครับ ก็พา พี่น้องนะครับมารับชมนะครับ วัตถุมงคลนะครับ วันนี้นะครับจะนำมาให้ชมนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อหนุนนะครับ เป็นประเภทตะกรุดนะครับ คำว่าตะกรุดเนี่ยคือหลายท่านต้องเข้าใจว่า จะเห็นหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเป็นตะกรุด ใช้จะทำจากไม้ก็ดีจากโลหะก็ดีนะครับผมหรือจะเป็นแผ่นนะครับ สังกะสีก็ดีนะครับผมหรือจะเป็น แผ่น โลหะนะครับ ที่ใช้ทำอย่างเช่นว่าที่เป็นวัตถุมงคลอาถรรพ์ก็อย่างเช่นว่า หม้อนะครับหม้อหุงข้าวเขาเรียกว่าหม้อนึ่งนะครับ ทางอีสานนะครับหม้อนึ่งนะครับเอาก้นนะครับ ที่เวลาเขา มีเวลา ศพผู้ตายนะครับเขาจะเอาข้าวตอกแตกอะไรนะครับใส่ในหม้อนั้นแล้วก็ไปโรยตามทางนะครับ แล้วก็ไป ไว้ตรง เชิงตะกอนจากนั้นก็นำ ตรงก้นหม้อนะครับ มาทำเป็นตะกรุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อหนุนนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ คือใช้ แผ่นทองแดงนะครับ ทองแดงนะครับผม แผ่นทองแดงนะครับ สมัยก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นทองแดงคือก็จะจานนะครับ จานเองนะครับ จานเองแล้วก็จะ ใช้ตะปูเขียนนะครับตะปูเขียนแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ของครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มาชมกันนะครับ ว่าตะกรุดของหลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ ตะกรุด พิชัยสงครามนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ พูดถึงขนาดนะครับของตะกรุดพิชัยสงครามนะครับ ระยะความกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ กว้างนี้จากนี่นะครับมา 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วไม้บรรทัดนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ มีคุณสมบัติแล้วก็มีลักษณะพิเศษอย่างไรที่ผม พาพี่น้องมาชมนะครับอันดับแรกนะครับ ตะกรุดพิชัยสงครามนะครับ ก็ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยแต่ไรนะครับ ตั้งแต่ของวัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ ทางสายวัดท่าซุงนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อฤาษีนะครับ ท่านได้ เป็น ทำไว้สงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มาถึงในยุคของหลวงพ่อหนุนนะครับ ท่านก็ได้ทำนะครับ ตะกรุดพิชัยสงครามนะครับ ตะกรุดพิชัยสงครามนะครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พอดีว่าผมนั่นอยู่นะครับ มาชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมให้ชมก่อนนะครับ นี่คือยันพิชัยสงครามนะครับ โอ้นะครับผม นะครับ ข้างในคือตะกรุดพิชัยสงครามนะครับม้วนไว้นะครับ เสา 5นะครับ จัดสร้างเมื่อพ.ศ. 2558 นะครับ แล้วในพิธีฉับพลันมรังสีนะครับณวัดพุทธโมกพลารามนะครับ ครับผมดูนะครับที่ให้ดูครับนี่คือเป็นแบบปั๊มนะครับ ปั๊มนะครับใช้ปั๊มครับจากโรงงานนะครับปั๊มแล้วก็นำมาเข้าพิธีนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอแกะผมแกะอีก เดี๋ยวผม โทษ ตรงแป๊บนึงนะครับ จะเห็นว่าเป็นรอยนะครับเป็นรอยแบบนี้นะครับรอยแม่นี้คือรอยรีดของโลหะนะครับการปั๊มนะครับ การปั๊มนะครับผม นะครับมียันต่างๆนะครับ ยันของหลวงปู่ปานนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูครับรายละเอียดข้างในนะครับ มีความพิเศษอย่างไรนะครับ ก็คือหนึ่งครับมียันมหาพิชัยสงครามนะครับที่สืบทอดกันมาจากพระร่วงนะครับ ที่สืบทอดกันมาจาก สมัยพระร่วงนะครับ แล้วก็มียันทำน้ำมนต์นะครับยันทำน้ำมนต์นะครับผมนี่นะครับยันทำน้ำมนต์นะครับ ที่ช่วย คลายและลดกฎแห่งกรรมนะครับยันเกาะเพชรนะครับยันเกาะเพชร ครับ แล้วก็ยันสะท้อนกลับนะครับคือตะกรุดเมนะครับแล้วก็ยัน ท้าวมหาชมพูนะครับท้าวมหาชมพูนะครับป้องกันโรคระบาดนะครับผม ยันมหาสะท้อนนี่นะครับยันมหาสะท้อนนะครับยัน เกาะเพชรคือไล่เสนียดจังไรนะครับหรือว่า ยัง ป้องกันอันตรายต่างๆนะครับจากสัตว์ที่มีเขี้ยวคมเขี้ยวงานะครับหรือว่าอันตรายต่างๆนะครับแล้วก็ยันพระปัทยะนะครับคือป้องกันอันตรายทั้งปวงนะครับ ผมมาดูรายละเอียดแล้วครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนาดแผ่นนะครับขนาดแผ่นไม่กว้างนะครับประมาณนี้ ก็น่าอยู่ประมาณสัก3 คูณ 3มั้ง3 เซน ไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าม้วนพอม้วนเป็นครับพอม้วนแล้วก็จะการม้วนนะครับก็จะมีลักษณะนะครับจะม้วนเล็กม้วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับทีนี้นะครับการพุทธาภิเษกนะครับ เป็นที่ทราบ กันดีอยู่แล้วว่าในการพุทธาภิเษกของสายวัดท่าซุงนะครับแต่ละครั้งนะครับก็จะอัญเชิญนะครับทำการบวงสรวงนะครับ ทำการบวงสรวงนะครับ ผมทำการบวงสรวงและอัญเชิญนะครับสมเด็จนะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับมาเป็นประธานนะครับสมเด็จองค์พระปฐมนะครับมาเป็นประธานในพิธีนะครับเพื่อขอกำลังเบื้องบนนะครับ มาให้ท่านสงเคราะห์นะครับพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับพระอรหันตสาวกนะครับทุกๆพระองค์พระอริยบุคคลนะครับทั้งหลายแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับตั้งแต่หลวงปู่ปานนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ตั้งก่อนหลวงปู่ปานมาครับตั้งแต่หลวงพ่อสุนนะครับหลวงพ่อฤาษีนะครับและครูบาอาจารย์ที่ สืบต่อกันมานะครับ ก็จะมาสงเคราะห์นะครับ มาสงเคราะห์ ในการพุทธาภิเษกในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมเทพพรหมเทวานะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ ตะกรุดนะครับ ตะกรุดที่ น่าสนใจนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่มีครบเครื่องบางคน ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบพระเครื่องนะครับ ชอบเป็นเครื่องรางนะครับ ก็แนะนำครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ พิเศษอย่างไรเคยบอกไปแล้วนะครับ คือก็มี6ยันนะครับ มี6ยัน มี6ยันในแผ่นนะครับ แผ่น ในแผ่น ทองแดงนะครับ ที่ปั๊มลงไปแล้วเข้าพุทธาภิเษกนะครับ หลวงพ่อก็นำมาแจกหมดจากวัดแล้วนะครับ หมดจากวัดแล้วนะครับ แล้วก็นำมาให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชานะครับ ออกจากวัดตอนนั้นนะครับ ดอกละ100 บาทนะครับ ดอกละ100นะครับ ราคาวัดนะครับ ตอนนี้หมดจากวัดแล้วนะครับจำนวนการสร้างค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ค่อนที่จะน้อยนะครับ ผม การจัดสร้างนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยนะครับ ผม ประมาณการว่าหลักร้อย เพราะหลวงพ่อสร้างอะไรนี่คือ สร้างไม่เยอะครับ <laughs> สร้างไม่เยอะนะครับ ผม สร้างไม่เยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ใครที่ชอบ เครื่องรางนะครับ สามารถนะครับที่จะนำนะครับนำไปเลี่ยมนะครับ เลี่ยมอัดกรอบพลาสติกนะครับ อัดกรอบพลาสติก แล้วก็นำมาแขวนนะครับ ติดตัวนะครับ ผมแนะนำให้แขวนคอติดตัวนะครับ แขวนคอนะครับ เพราะว่าเป็นของนะครับ ผมแขวนติดตัวนะครับ แล้วก็ ที่ใคร ชื่นชอบนะครับ ก็ ในเครื่องรางนะครับ ในวัตถุเครื่องรางนะครับ แนะนำนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตะกรุดพิชัยสงครามนะครับ ตะกรุดพิชัยสงครามนะครับ ผม แทนได้เลยนะครับ แทนได้นะครับ แทนหมายถึงว่าแทนผืนสีแดงได้เลยนะครับ ผืนสีแดงได้เลยนะครับ เพราะมีพยัญพิชัยสงครามนะครับ ผม ที่ สมเด็จองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สมเด็จองค์ปฐมท่านมาสงเคราะห์นะครับ ผมนี่คือการพุทธาภิเษกของท่าซุงนะครับ เพราะหลวงพ่อหนุนท่านก็บอกว่าการพุทธาภิเษกเนี่ยเป็นเรื่องของพระนะครับ เป็นเรื่องของพระนะครับ พระท่านนะครับ อยู่ที่แรงอธิษฐานท่านพูดแค่นี้นะครับ ผมยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับ หรือจะเป็นพระหรือเป็นเครื่องรางนะครับ จะนำมาบอกต่อกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม